รู้ไหมปูนแดงขี้เถ้าถ่านสองสิ่งนี้ใช้กำจัดเชื้อราที่ต้นพืชเชื้อราใต้ดินรวมทั้งกำจัดมดกำจัดเพี้ยเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยแป้งเกลี้ยงสวนเพียงงบแค่ห้าบาทคุณรู้ไหมแมลงมดทุกชนิดนำเพี้ยขึ้นต้นพืชอย่างเพี้ยแป้ง เพียงเราเตรียมน้ำเปล่าใส่ขวดประมาณหนึ่งลิตรและใช้สองสิ่งนี้ผสมรวมกับน้ำเปล่าเราจะใช้ปูนแดง ประมาณหนึ่งช้อนชา และใช้ขี้เถ้าถ่านประมาณหนึ่งกำมือ ใส่ลงไปรวมกัน ทำการปิดฝาขวด เขย่าส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากัน แล้วทำการกรอง เทใส่ถังฉีดพ่น หน้าฝนแบบนี้มดแมลงต่างๆเข้าทำลายต้นพืชเพี้ยเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยแป้งก็เข้าทำลายต้นพืชเช่นกันและพาหะในการนำเพี้ยต่างๆเข้าสู่ต้นพืชดูสิครับ มดเต็มไปหมดแมลงก็มี ในการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับเราจะฉีดพ่นไปบนต้นพืช ปราบเชื้อราที่ต้นพืช กำจัดมดไล่มดกำจัดเพี้ยต่างๆเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยแป้งหายจากต้นพืชด้วยงบประมาณในการทำน้ำยานะครับแค่ประมาณห้าบาทแต่เราใช้ฉีดพ่นกำจัดโรคและกำจัดมดแมลงต่างๆได้ทั้งสวนเลยครับ สำหรับน้ำยาสูตรนี้นะครับนอกจากเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพบค่ำและฉีดพ่นติดต่อกันนะครับทุกๆ สองถึงสาม วันไปที่ต้นพืชแล้วนะครับเราควรใช้เป็นประจำจึงจะได้ผลดี และคลิปนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยและไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้เลยครับ และผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในการใช้ปูนแดงขี้เถ้าถ่านและน้ำเปล่านะครับนำมาผสมกันและนำมากองใส่ถังฉีดพ่นแบบนี้นำมาฉีดพ่นที่ต้นพืชเป็นประจำ มดเพี้ยหนอนแมลงรวมทั้งเชื้อราเชื้อราที่อยู่บนต้นพืชเชื้อราที่อยู่บนพื้นดินใต้ดินหายเกลี้ยง เกษตรกรมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่าเพี้ยเข้าทำลายต้นพืชแล้วเราสังเกตดูครับ มดพวกนี้นะครับจะมาดูดน้ำหวานที่เพี้ยถ้ามดอยู่บนต้นพืชแบบนี้นะครับทุกท่านดูได้เลยครับใต้ใบพืชเห็นไหมครับใบจะลายๆนะครับนี่สีลายๆนะครับด้านบนและด้านล่าง จะมีนะครับเป็นเพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนนะครับ เริ่มเข้าทำลายต้นพืชแล้วดูสิครับ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราปล่อยไว้นะครับอีกไม่นานนะครับต้นพืชที่เราปลูกจะไม่ได้ผลผลิตเลยและต้นพืชนะครับก็จะเริ่มเฉาตายลงไปเรื่อยๆและคลิปนี้ก็จบเพียงที่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับงบแค่ห้าบาทแต่เราใช้ปราบศัตรูพืชได้ทั้งสวนเลยครับ